เคนะครับผมนี่ก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับผมจับใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ นี่พ่อได้มาอีกตัวหนึ่งนะครับผม ไหนนะแม็กเอามามาเอาคนมา นะ
มันปู
อ่าอันนี้อันนี้ตัวไม่ใหญ่มากนะ
ริว เข้มเข้มตัวนี้เข้ม
ปึ๊บ ไปลงขวดไปตัวที่สองนะครับผม อ่านี่นะครับผมได้มาสองตัวแล้วนะครับเพิ่งจับได้ใหม่ๆนะครับผมสีมันจะถอดนะครับผมมันจะถอดสีนะมันเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวรอกลับไปที่บ้านนะครับผมว่าสีมันจะสวยขนาดไหนต้องดูอีกหนึ่งรอบนะครับโอเคเดี๋ยวหาต่อไป ได้อีกแล้วได้อีกแล้วทุกคนอ่านะครับผมเมื่อกี้เป็นตัวเมียหมดเลยนะครับผมได้เป็นตัวเมียตัวเมียเราจะไม่เอานะ อันนี้แม็กเกอร์นะครับผมแม็กเกอร์กำลังหานะแม็กเกอร์ยังไม่ได้สักตัวนะครับผม นี่นะครับผมสองตัวนะก็ตัวไม่ใหญ่มากนะครับผมเป็นตัวเล็กนะ ตอนนี้มันยังถอดสีอยู่นะครับ มันถอดสีอยู่นะครับผมตอนนี้นี่ สีค่อนข้างสวยนะครับผมถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราเอาไปที่บ้านนะครับผมปล่อยให้มันอยู่ในขวดสักพักสีมันน่าจะสวยนะทุกคนว่าไงครับผมนี่แบบนี้นะครับ สีสวยเลย เป็นปลากัดป่านะครับผมปลากัดป่าลูกผสมหรือเปล่านะครับผมน่าจะเป็นลูกผสมนะนี่ ตามแบบนี้นะครับผมนี่ ดินลูกรังนะครับผมเป็นดินลูกรังนะเป็นดินแบบอย่างนี้นะครับผม ดินก้อนแบบนี้นะ นี่นะครับผมมันเป็นดินลูกรังนะนี่ เป็นภูเขาแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวจะไปหาอีกบ่อหนึ่ง ใส่รองเท้าบูทไปด้วยวันนี้ <laughs> เลย ได้อยู่สองตัวนะตอนนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมน้ำมันจะเป็นสีส้มๆนะครับผมนะตรงโน้นเห็นไหม นะครับน้ำมันจะเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าจะมีนะครับผมตอนแรกพี่นนท์คิดว่าไม่มีเหมือนกันนะ แต่คือ คนเขาน่าจะเอามาปล่อยนะครับผมแล้วมันผสมพันธุ์กันนะ มันผสมพันธุ์มันก็เลย มีปลากัดนะครับผม นี่ นี่นะครับผมมันจะเป็นน้ำแบบนี้นะครับ นี่มันจะเป็นน้ำแบบนี้แล้วก็หา ตามซอกนะครับผม ปลากัดมันก็ฉลาดด้วยนะครับผมมันวางวอร์ดตรงที่เราหาได้ยากนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นของคนอื่นที่ เคยมาช้อนนะครับผมนี่มันยังมีตะกร้าอันใหญ่อยู่เลยนะครับนี่ นั่นไงได้ไหม ไม่ได้นะครับผม นึกว่าได้แล้วนะครับ โอเค เดินไปต่อ นี่นะครับผมบรรยากาศก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่แมกเกอร์ นะครับผม อันนี้คือพ่อนะครับ <laughs> พ่อหาอยู่ ได้ไหมก็ อ่ะได้อีกแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นตัวเล็กนะ
นี่ก็ผมปลากัดที่ไปช้อนมา ทิ้งไว้หนึ่งคืนหน้าตาก็อยู่แบบนี้เลยทุกคน ตัวอย่างเข้มเลยนะทุกคนดูดิโคตรดำอย่างสวยสีอย่างแจ่มนี่ตัวนี้อย่างสวยเลยนะด้านล่างสีฟ้าบนแดงโอ้โหอย่างเข้มเลยโอ้โหเสียดายหางขาดไปนิดนึงโอ้ตัวนี้ด้วยตัวนี้หางขาดเยอะนะโอ้โห ตัวที่ไม่ขาดนะโอ้โหอย่างสวยดูดิทุกคน ว้าว มีสะบัดหางใส่ด้วย นี่ หัวอย่างเหลี่ยมเลย พร้อมจะกัด ใครที่ดูจบแล้วพี่แม็กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กมากเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ